ไหนวิทำไมลูกหลานก็ไม่ได้บวชเป็นเณรนะ มันอ้วนนะ <laughs> ไม่ตุ้ยแล้ว ลับลับ <laughs> แต่ยังเห็นอยู่ <laughs> เล่นโทรศัพท์แล้ว
วันที่11ลูกๆเพิ่นจะรวมปัจจัยมาช่วย ค่า บวชพระเจ้าค่ะ
เอาช่วยบวชพระ
วันที่ 11วันที่11 โยมเข้ามาโยมเข้ามาโยมจะมาถวาย
วันที่ 11 จะมา
เจ้าค่ะโยมจะได้ถวาย
วันที่ 15ก็ปวดนะ
เจ้าค่ะแล้วโยมถวายวันที่11ทันไหมเจ้าค่ะ
ฐานอยู่
ทันนะเจ้าค่ะ
<coughs>
โยมออกวันนี้ค่ะ
มีอะไร ฮะ
โยมออกวันนี้ค่ะ
ก็รู้แล้ว <laughs> นอกจากเอาเพิ่มอีก2 วัน แล้วจะให้จบ เดือนนี้นะ
ยังมีวันวิสาขบูชาอยู่ค่ะ
วิสาขบูชา
เห็นหลวงพ่อบอกว่า เห็นหลวงพ่อบอกว่าถ้าอยู่นานแล้วจะเริ่มสอนปัญญาค่ะ
ก็2 วัน <laughs> ก็เป็น3 อาทิตย์นะ เนี่ยเพราะว่าต้องเมื่อไม่มีสติก็สอนปัญญาก็ไม่ได้นะ มันต้องมีสติ เมื่อยังไม่มีสติก็สอนภาษา บางทีก็ฟังภาษาอังกฤษก็สอนปัญญา
ค่ะ
แต่ช่วงแรกนะที่ฝึกปัญญาก็เรื่องทุกขเวทนา พิจารณาดูทุกขเวทนามาจากไหนนะกำลังจะนั่งดูนะ อยู่กับพุทโธก็ลมหายใจเข้าลมหายใจออกและปวดเข่านะ ฮะใช่ไหมแต่เวลาลุกขึ้นนะมันไม่ได้ปวดเข่า ฮะ ทุกขเวทนามาจากไหนต้องพิจารณาดูนะอยู่ที่ไหนทุกขเวทนาฮะ ต้องสังเกตตัวทุกขเวทนาก็ เคยอยู่กับพุทโธนะเดี๋ยวไม่อยู่กับพุทโธอยู่กับทุกขเวทนานะ แล้วถามอยู่ที่ไหนอยู่ที่เนื้ออยู่ที่เส้นอยู่ที่เอ็นอยู่ที่กระดูกนะอยู่ที่ผิวหนังอยู่ที่ฮะอยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหน เมื่อพิจารณาเก่งนะมันจะหลบนี้นะแล้วจะ ขึ้นที่อื่นนะจะเกิดขึ้นที่อื่นนะแล้วจะตามไปถึงเห็นนะแต่มันไม่ใช่ง่ายนะ ผ่านยาก มันมีความตายนะสุดท้ายก็เห็นแต่ไม่ได้ความตายนะ และต้องยอมรับมันนะ เดี๋ยวกิเลสบอกว่าเดี๋ยวจะตายนะก็ตายก็ดีนะมันจะดูเรื่องอะไรนะฮะ เมื่อทำพิจารณาทุกขเวทนาเก่งแล้วก็สอนปัญญาสอนปัญญาเรื่อง ตรวจดู ร่างกายเนี่ยฮะ เพราะว่าตรวจดูร่างกายเนี่ยเปิดภายในก็ภายนอกก็มันไม่ง่ายนะ แต่ปัญญาเดินปัญญาก็เดินแล้วนะตั้งแต่เกิดมา ก็ฝึก <coughs> เดินฝึกพูดฝึกเขียนฝึกอ่านฝึกคิดนะ หลังจากนี้อายุ20 ถึง 40ก็สบายอยู่ส่วนมากก็สบายอยู่หลังจากนี้ป่วยลองแก่ลองตาย ฮะ นี่เตือนปัญญาแล้วนะ เรื่อง พิจารณาร่างกาย และดูนะทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้าไปก็สวยอร่อยดีนะหอมดีนะทุกสิ่งทุกอย่างทุกอย่างที่ออกไปก็น่าเกลียดนะ มันไม่ใช่ปัญญาเหรอนะที่ของเราไม่อยากเห็นนะ อาหารเก่านะไม่อยากเห็นนะ ของเราเรียกว่าขี้นะ ไม่อยากเห็นนะแต่อาหารเก่าก็ไม่เป็นไรนะ เหงื่อนะมันกลิ่นเหม็นนะไม่ได้หอมฮะนี่ทุกสิ่งทุกอย่างที่ออกจากร่างกายเนี่ยก็มันสกปรกเลอะเทอะไม่อยากดูไม่อยากเห็นนะฮะและผมที่โยบนนั่นก็หลวงพ่อก็พูดบ่อยๆนะฮะผมโยบน ศีรษะนะนั่นมันจะฮะเมื่อลองมานะมันไม่อยากชับอีกแล้วฮะ ฮะทุกสิ่งทุกอย่างนะเนื้อนะมันเล็บนะมันที่ออกจากไม่อยากดูนะฮะ แต่เวลาอยู่ในร่างกายนี่โอ้โหสวยงามนี่เดี๋ยวทำนะฮะฮะ เมื่อผิวหนังก็ออกก็ไม่อยากเห็นนะ ทำไมเป็นอย่างนั้นนี่พิจารณานี่ ช่วงแรก เข้าใจไหมฮะ เสร็จหรือยัง เพโตรเสร็จหรือยัง อ้าว เรื่องนี้ก็สอนไปนะ
ก็ได้ปฏิบัติอยู่ค่ะหลวงพ่อ แต่ก็ไม่รู้สึกว่าจะมีปัญญาเกิดขึ้นค่ะ หมายถึงโยมอะค่ะ
ใช่ก็ มาเดือนละสอง
ไม่นะคะก็ น้ำก็ฝึกอยู่ที่บ้านด้วยนะเจ้าค่ะ
ฝึกทุกวันนะก็วันก่อนก็ถามอยู่30 นาทียังไม่สงบใจยังไม่สงบเดินปัญญาได้ยังไงฮะ เนี่ยคุณนวลก็เหมือนกัน
เราต้องเดินปัญญาเมื่อไหร่อะคะ
ฮะ
ต้องนั่งสมาธิก่อน
ก็ต้องนั่งสมาธิเมื่อไม่มีความคิดเมื่อไม่มีความจำขึ้นมาประมาณ10 หรือ 15 นาทีหลังจากนี้ก็ฝึกได้และ มีผลด้วยนะ ก่อนก็ ส่วนมากก็ไม่มีผลนะ นอกจากพิจารณาธรรมดาที่เมื่อกี้ก็พูด
มีผลตรงเรา
แต่ต้องทำทุกวันทุกวันนะเรื่องความตายถามตัวเองแล้วทำไมของเรากลัวตายฮะ กลัวอะไร ฮะ กลัวความเจ็บความปวดเหรอฮะเมื่อความเจ็บความปวดกลัวเนี่ยมันทุกขเวทนาดีที่สุดนะที่ทำได้เด็กของเรามันไม่ทนใช่ไหม เมื่อตายแล้วนะมันจะโอ้ยไม่ทนไม่ทนนะ นั่นมันจิตของเราตามเวรกรรมนะ อะไรกรรมอะไรที่แรงที่สุดนะมันจะตามมันนะ ต้องพิจารณาทุกขเวทนาฮะ เนี่ยคนนี้ก็อยู่ 3-4 อาทิตย์นะเดินปัญญาก็ได้นะ แต่สติยังไม่
แล้วที่หลวงพ่อบอก
มันความคิดมันฟุ้งซ่านนะฮะเนี่ย ต้องสู้มันต้องฝัดมัน ไม่ยอมพุทโธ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  แต่มัน ความคิดนี่ไม่เคยเห็นหน้าความจำนี่ไม่ขึ้นมาจากไหนมาได้สายฮะ เนี่ย ของเราหลงกิเลสตลอดเวลาฮะนี่มันไม่มัน แค่นี้ก็มันไม่มีสตินะฮะ นี่มันกิเลสมันฉลาดนะ
หลวงพ่อบอกว่าถ้ามีสติแล้วเดินปัญญาแล้วมันจะเกิดผล
ใช่
แล้วผลคือยังไงอะคะ เป็นยังไงอะคะ
มันตัด นะมันตัดกิเลสนะมันทำให้กิเลสลดลงลดลงลดลงเมื่อพิจารณาร่างกายนี่ปล่อยๆนะ มันจะไม่อยากกินอะไรนะเมื่อพิจารณาอาหารบ่อยๆเมื่อพิจารณาอาหารเก่าเมื่อพิจารณาขี้เมื่อ คิดว่ามันอะไรที่ขึ้นนะมันไม่อยากดูแล หนักหนานะของเราได้ดูแล 90% จากเวลาของเราได้ดูแลแต่ร่างกายนะหลังจากนี้ก็ดูแลได้นะมันกินอาหารและอาบน้ำก็แค่นี้ก็พอแล้วฮะ มันใช้เวลาก็ใช้เวลานิดนิดหน่อยหน่อยนะฮะ เนี่ยมันลดลงนะความอุทยานของร่างกายนะ เรียกว่าอุทยานใช่ไหมฮะ
ความ
attachment นะ
ความอยาก
ฮะ อุปทานอุปทาน อุปทานอุปทานร่างกายนะมันจะลดลง มันไม่ใช่หนึ่งวันหนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์ไม่ใช่หนึ่งปีสองปีนะ ต้องฝึกต้องเดินอย่างน้อยก็10 ปีนะ อะไรต้องฝึกหนักๆด้วยนะ ถึงอุปทานก็ได้ มันลดลงลดลงนะเนี่ยก็เป็นผลนะ และไม่กลัวเรื่องความตาย เนี่ยเป็นผลเหมือนกันนะมันอะไรร่างกายเนี่ย เมื่อเราเสียก็ไม่ได้มาร้องไห้ใช่ไหม ฮะ เมื่อร่างกายก็เสียไม่ต้องร้องไห้นะฮะ เมื่อรถก็ใช้ไม่ได้ก็ซ่อมไม่ได้ก็ทิ้งสินะแต่เรื่องร่างกายโอ้โหมันจะร้องไห้ทั้งหมู่บ้านก็ร้องไห้ฮะ
ร้องไห้เหรอคะ
ร้องไห้ โอเครับพร ทุกวันนะอย่างน้อยก็1 ชั่วโมงนะที่บ้าน มันมีเวลาเหลือเฟือก็2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงก็ได้นะฮะ ยะถาวาริวหาภราภริภรันติสาการังเอวเมวะอิโตทินังเปทนังอุปกปติอิชิตังปฏิทังทุมหังคิปเมวสมิจโต สัมเบภรันตุสังกปาจันโดภนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสาปะโรโกวินาศตุมาเทภวัตวันทรายโยสุขิติคายโยโกภวะปิวาดนาสีลิสนิจังบุทธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวโนสุขังพลังภวัตุสาปมังคลังราคันตุสาปเดวตาสาป Buddha นุภาเวนะสดาโสติภวันตุเตภวัตุสาปมังคลังราคันตุสาปเดวตาสาปธัมมานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเตภวัตุสาปมังคลังราคันตุสาปเดวตา สาปสังฆานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต คุณว่นก็เหมือนกันนะ เนี่ยน้ำรู้ไหมเพ้นก็ได้ภาวนาวันละ3 ชั่วโมงนะ ฮะ
ทราบค่ะ
ทราบค่ะ
หลวงพี่เพนบอก
พี่เพนก็บอกนะ ได้ You come after the meal, yeah? Mm-hmm. Together with David, yeah?